ตอนนี้ก็มารอนะครับกินข้าวนะอยู่ที่ สยามเบย์นะ กินอาหารทะเลหลายวันแล้วโอ้โหกินแบบมาอยู่เกาะนี่กินเกือบทุกมื้อเลย มื้อนี้เลยมากินอะไร ขับรถจากที่พักนะเออ อยู่ฝั่งทางทิศใต้นะมาทางเกาะเนี่ยเกือบจะสุดเกือบจะสุดเกาะแล้วนะเออก็เลยมากินอยู่ที่สยามเบย์ บรรยากาศก็ชิลๆนะครับตามสไตล์แบบไม่รีบไม่ร้อนติดเกาะนะสายแบบสายชิลนะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศดีกว่าว่าตรงที่รับประทานอาหารมัน feel ได้ feel ขนาดไหนนะ ตรงนี้เป็นโต๊ะที่ผมนั่ง มากับผบ ก็เป็นมุมสูงนะ ทางนู้นก็ มีสระว่ายน้ำนะของโรงแรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดดูดิโอ้มองลงไปเป็นไง นั่งกินข้าวไปก็ชมวิวไปนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะอืมฟ้าก็เมื่อวานนี้มี ฝนนิดหน่อย วันนี้ก็ฟ้าใสละนะ ผมไม่ได้มานอนโรงแรมนี้นะแต่ว่ามากินข้าวแต่ว่าเออดูแล้ว มันมีหาดเว้ยเฮ้ยนะหาดให้เล่นตรงนี้ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคราวหน้าค่อยว่ากันนะครับถ้าคราวหน้ามีโอกาสมาเกาะช้างจะมาพักที่นี่นะ สยามเบย์ บรรยากาศก็เงียบสงบดีนะครับอาหารที่นี่ไม่แพงนะ ไม่แพงเลยนะครับ ราคาปกตินะครับ มีคนเขาแนะนำผมมานะ มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะ บางคนแบบเฮ้ยผมไม่ค่อยชอบน้ำทะเลนะแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นครับ โอ้บรรยากาศดีไหมใช้ได้นะ ไกลๆทางด้านนู้นเขาก็มีคนแบบพายเรือ นะ พายเรือคายักซูมดูจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นู่น นั่นกำลังพายกันอยู่นะบูตากแดดกันโอ้แดดแรงมากนะ ที่เห็นอยู่บนเรือน่าจะประมาณสัก สามสี่ คนนะครับ ก็มีสปีดโบ๊ทนะ วิ่งไปเกาะไปอะไรพวกนี้นะก็ขึ้นจากแถวนี้ได้เลยนะเขาก็มีบริการนะครับ เกาะช้างก็ feel ดีครับนะบรรยากาศดี แจ๋วโคตรครับ เป็นไงเออบรรยากาศได้นะเหมาะกับการแบบพักผ่อนชิลๆครับ โคตรน่ากินเลยสปาเกตตี้ซอสต้มยำกุ้งอันนี้ของผบผมสั่งนะ กุ้งดูดิตัวเบลอเลย ดูดิเทียบกับนิ้ว ตัวใหญ่มาก น่ากินครับ บรรยากาศก็ชิลๆครับผมนะมีคนเขาก็ไปเดินเห็นไหม ชายหาดตัวนี้มันดีนะส่วนใหญ่เกาะช้างชายหาดมันไม่ค่อยมีนะ น้อยนะมันจะมีแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชายหาดของโรงแรมชายหาดส่วนตัวอะไรเงี้ยนะหาที่เป็นหาดแบบสวยๆอย่างเงี้ยหายากนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเป็นหินซะมากกว่านะ ที่ผมไปหลายๆที่นี่หินทั้งนั้นเลยนะ ที่จะเป็นหาดก็จะมีเป็นบางจุดนะครับนะ ครับมาก็พิซซ่าซะหน่อยแต่อย่างน้อยก็ยังยึดว่าเป็นหน้าทะเลอยู่นะ <laughs> น่ากินครับผมนะเปลี่ยนแนวบ้างครับวันนี้ ขอรับประทานก่อนครับ อื้อหือ อร่อยครับผม ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนี่หนึบหนึบสดๆเลย อืมยืดสุดๆครับลงจากตรงที่เป็นกินข้าวลงมายืนอยู่บนสระ เป็นไง โอ้ถ้ามาเล่นน้ำตรงนี้นี่ มองไปเป็นวิวทะเลเลยครับจะเป็นตรงนี้มานั่งชิวๆชมบรรยากาศมองทะเลก็ยังได้เลยนะ โอ้ดูดิตรงนี้มีเกาะอีกสองเกาะหนุน เห็นไหม เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนพายเรือไปเกาะได้ด้วยว่ะ เออตรงนี้มันใกล้เว้ยพายเรือได้เลย เห็นไหม เรือพายเรือแค่ไอเนี้ยคายักไปเลยอะจากนี่ไปจากฝั่งไป โคตรชิลเลย เรียบร้อยครับเสร็จแล้วภารกิจอาหารเที่ยงเดินทางต่อไป เดี๋ยวหากาแฟกินนะครับในเกาะไม่รู้ร้านไหนนะครับเดี๋ยวไปกินกาแฟกันต่อ บรรยากาศชิลๆครับ